นะคะมันเป็นผลไม้ที่สำหรับ
ตอนนี้เลยครับ
ล้างหลอดเลือด
ครับ
อย่างสมมติว่าพี่ไม่เคยล้างหลอดเลือดเลยเวลาล้างหลอดเลือดปุ๊บมันก็จะมีอาการ
ครับ
ที่เขาเรียกว่าสร้างพิษสแกนโรคก็คือสมมติว่าคนที่เป็นโรคอะไรมันก็จะวิ่งไปตรงนั้น สมมติว่าพี่มีเกี่ยวกับปวดสมองหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นไมเกรน มันก็จะขึ้นไปคันยุบยุบยิบยิบอย่างหนูหูไม่ดีใช่ไหมมันก็จะเข้าไปคันที่หูอย่างเงี้ย มันไปซ่อมแซมส่วนที่ที่เราเสื่อมมันเป็น
ไหนมา ไหนมาไหนตัวตัวอย่างเมื่อกี้ที่กินเมื่อกี้ไหนครับ
ค่ะ
ไม่เจอ
ขอสักอัน
นี่ค่ะ
พี่อธิบายหน่อย
แล้วแล้วการการที่อาการมันร้อนคือเขามีฤทธิ์ร้อน
ตัวนี้ตัวนี้นะคะ
อ๋อนะครับ
เขาก็จะมีฤทธิ์ร้อน แล้วการที่เรากินตัวเนี้ยเราผสมน้ำปกติน้ำธรรมดาเลย แต่ตัวเนี้ยสเต็มเซลล์แอปเปิลเนี่ยเขาช่วยเรื่องผิวพรรณด้วย
ครับ ครับ
เห็นไหมฮะ
เรื่องรอยเหี่ยวย่นเรื่องแก่กว่าวัยด้วยมีสาม step เขามีทับทิมแ
ครับ
ผมจะให้สมัครให้ด้วยสองคน
ต่ถ้าจะรักษาโรคจริง ๆ ต้องเป็นตัวยูมิโก ตัวนั้น
ก็เอกสาร
ครับ
จะเป็นแบบราสเบอร์รี่ที่
ไปคนหนึ่ง แต่อีกหนึ่งจะก็จะแกงอยู่นะ
เป็นการล้างหลอดเลือดแล้วก็ไปซ่อมแซมอันนั้นโดยตรงสำหรับผู้ป่วย
จุลพัฒน์เดี๋ยวผมแจ้งรหัส
แต่ตัวเนี้ยสำหรับคนที่
ทั่วไป
ทั่วไปก็คืออยากได้ผิวพรรณด้วย แต่เราก็ต้านมะเร็งด้วยไง ต้านมะเร็งเบาหวานอะไรเงี้ยได้หมดเหมือนกัน
อย่างอย่างอย่างสำหรับตอนนี้พี่อย่างสำหรับตอนนี้ผมผมกินครั้งแรกนี่คือ
ออกออกนี่
ร้อน
มีอาการผื่นขึ้นร้อน
มีอาการอะไรคะ
แสบๆร้อนๆคัน
ไม่เห็นอะไรอะไรไม่เห็น
คันๆเหรอคะปกติ
ๆไฟมันเหมือนจะออกหูออกตาอะไรเนี่ย
ออกหูแปลว่าหูพี่เสื่อมมันยังไงหูก็คันคันร้อนๆที่หูแล้วก็คันอยู่ข้างในรูเลยแหละ
หูร้อนอ่ะ มันเป็นผื่นแดงด้วยนะครับ
ผื่นแดงเป็นเรื่องปกติทุกคน
อืม อ๋อ
บางคนไม่รู้นึกว่าแพ้หยิบตัวเนี้ยไปให้หมอเลยค่ะหมอบอกไม่มีอะไร
ครั้งแรก ไม่ไม่ว่าจะกินพี่ไม่ว่าจะกินครั้งแรกหรือหลาย
กำไรพี่ไม่เห็นอ่ะ
ๆ ครั้งก็ออกอาการเดียวกัน
พี่ถอดกำไลแล้วพี่ก็ว่า
ครั้งแรกจะเยอะ
ใช่ไหมครับ
ให้แต่พี่หาไม่
ที่สุด ต่อไป
อ๋อ
เจอ
จะเริ่มสมมติว่าอย่างแรก
โยนให้กี่
ๆอาจจะคันเยอะเพราะว่าเขาหนึ่งเขาเอาสารพิษในร่างกายออกมาทางผิวหนัง
แล้วครับ ครับมันจะใช้ ครับ แล้วมันจะใช้ระยะเวลา
แล้วก็เอามาเลยไปเอามาให้เลย
ทำปฏิกิริปฏิกิริยาต่อร่างกายเนี่ย
แบบเนี้ยประมาณสิบนาทีไม่เกินกินแล้วรวมกันไม่ถึงไม่เกินครึ่งชั่วโมงอะ
อ๋อ
พี่หาบ่
ค่ะพี่
อ๋อ
เจอพี่นึก
ไม่เกินครึ่ง
นับตั้ง
ว่าพี่ลืมไว้ใน
ชั่วโมง
ครั้งแรก
กระเป๋า
ครั้ง
สำหรับคน
แต่ใน
แรก
ครั้งแรก
กระเป๋าบ่มี
จะเป็นเยอะ แต่ต่อมามันก็จะค่อยๆน้อยลง
อืม
น้อยลง น้อยลง
อ๋อเหรอครับ
ทีแรกหนูกินแค่ซองเดียวนะหนูคันยิบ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 ตอนเนี้ยหนูอัดน้ำแค่เนี้ยอัดสองซอง
อืม ครับ
ฮัลโหลมิ้น เป็นเป็นแค่สิบนาทีค่ะมันเป็นเขาเรียกว่าที่คันคัน
รู้สึก อ่าโอเค
ส่ง
คันออกทางผิวหนังเนี่ย
ส่งสลิปส่ง
อืม
มันเป็นเรื่องปกติเพราะเขาเอาสารพิษออกทางผิวหนัง
อ่าเลขเขาแล้วก็ส่ง
อ๋อ
บางคนขับไม่ได้อ้วกออกมาก็มีไม่ต้อง
บัญชีใช่จะได้ส่ง
เหรอครับ
ตกใจ
ให้
สมมุติว่าคนที่กินแล้วอ้วกออกมา
อ๋อ
เมื่อกี้ส่งไปคนหนึ่ง
พออ้วกออกมาปุ๊บก็คือเขาเอาง่ายๆว่าเขาดิ้งเยอะอะ
ส่งไปคนหนึ่งนะ ฝาก
พอเขาดิ้งเยอะปุ๊บอะ
คนหนึ่ง
จากใบสมัคร
มันขับออกทางผิวหนังไม่ได้มันก็จะออกจากทางปาก
แล้วก็ยังไม่มี
อันนี้นี่เฉพาะยาชนิดนี้อย่างเดียวใช่ไหม
เขียนเอาไปตามนะ
อะไรนะ
ครับยาที่ที่ข้างหน้านี้ไม่ใช่เนาะ
เฉพาะเฉพาะเฉพาะเอ่อไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวตัวนี้ตัวเดียว
อ๋อโอเค
แล้วก็ถ้าเป็น
โอ้ห้ามห้าม
ตัวนี้ชอบดื่ม
แบบว่าพี่
ไปงานเขียน
ชอบดิ้งนะพี่
พี่อันนี้คือทรงละลายในน้ำ
เดี๋ยวผมเขียนแล้วส่ง
น้ำเย็นน้ำ
ปกติ
มาให้นะ
ร้อนได้
ค่ะ
น้ำร้อนไม่เอาค่ะ
ส่งส่งรูปตะกี้ให้นิดหน่อย
เพราะว่าเขามีฤทธิ์ร้อน
อ๋อน้ำ
ถ้ามีฤทธิ์ร้อนเราจะไม่ผสมกับน้ำร้อนน้ำปกติค่ะ
ต้องน้ำปกติน้ำธรรมดา
อุณหภูมิ
เขย่าเขย่ากินได้เลย
ปกติ อ๋อ โอเค
ไม่ต้องน้ำเย็นค่ะ น้ำปกติ
อุณหภูมิปกตินะอุณหภูมิปกติไม่เอา
อืม
กินง่ายเพราะว่าเราไม่ต้องมานั่งหาน้ำอุ่นน้ำร้อน
น้ำเย็น
นะครับ
อะไรอย่างเงี้ย
แค่เป็นยูทูบเบอร์ไง
อืม
มันจะเป็นว่ามันจะล่ำ
ค่ะ
โอเค
มาเลยแล้วไม่ใช่มันจะขอบ.